ตอนนี้เชื่อมเปลี่ยนแผง เรียบร้อยนะครับ แผงเดิม เป็นมีเนียมนะครับ อันนี้เราทำการเปลี่ยน แผงเป็น ทองแดงนะครับ เนื่องจากแผงเดิมที่เป็นอลูมิเนียมนะครับรั่ว จุดหลอมละลายของมีเนียมนะครับ ต่ำกว่าทองแดงนะครับ ส่วนใหญ่ ส่วนมากเลยครับ 90%นะจะเชื่อมไม่ค่อยได้ เนื่องจากรูที่รั่วมันเป็นรูฝอยเล็กๆมาก ในแต่ละหนึ่งเส้น นะครับ มีท่อจะเป็นแบนนะฮะ ข้างในก็จะมีเป็นเส้นเล็กๆวิ่งน้ำยาวิ่ง ส่วนใหญ่พอเราเชื่อมจุดหลอมละลายต่ำมันก็จะกลายหลอมกันเป็นก้อน เราก็เลยทำงานเปลี่ยน แผงเป็น ทองแดง ตัวทองแดงเนี่ยถ้ารั่วเราสามารถเชื่อมได้นะครับ เชื่อม ปิดรอยได้ฮะ สามารถซ่อมได้ซ่อมแซมง่ายอายุการใช้งานก็ น่าจะยาวนานกว่าด้วยถ้าไม่อยู่ใกล้ทะเลครับถ้าอยู่ใกล้ทะเลต้องเปลี่ยน เป็นแบบชุดซิงค์นะครับแบบแผงสีฟ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชม เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆมาแนะนำอีกนะครับขอบคุณครับ